สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadgets Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำสั้นๆ แต่ใช้เว็บไซต์ดอยแซนนะครับ อ่านเพิ่มเติมแนะนำเว็บไซต์ดอยแซนนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลย OnePlus เจ็ด ที ดีกว่า เจ็ด ที ยังไง ผมใช้ เจ็ด ที นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ มีจุดดีหลักๆ อยู่ชัดๆเลยหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เอช ดี อาร์ Plus ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ แนะนำตัวนี้นะครับ ชาร์จเร็วได้ใจครับ แต่ยังเขาไม่ได้ test ว่าชาร์จเร็วเท่าไหร่ รองรับ ห้าจี นะครับ Snapdragon แปด หกห้า เป็นเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วครับ เพราะ แปดหกห้า Plus ยังไม่ได้เกิด ยังไม่ได้ launch ออกมาหรือยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ ถ้าตัวนั้นประกาศมาแนะนำว่า เจ็ด ที แปด ที ก็จะมาแน่นอนครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ จากเว็บไซต์แซนผมจะเอาข้อมูลต่างๆหน้าไว้ในคำอธิบายครับมาเริ่มกันเลยครับ Fluid Display นะครับ ความใหญ่เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้า นะครับผม ผมจะพูดความแตกต่างมี ห้าจี นะครับ โอเค Test Sampling Rate คือการตอบสนองนะครับ ตรงนี้การตอบสนองได้เร็วขึ้นนะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ Display Mate ได้ A plus เหมือนเดิมนะครับ โอเค สเปคคร่าวๆนะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ Plus แต่ที่เสริมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Snapdragon แปดหกห้า อย่างที่บอกมานะครับ มากล้อง สี่ ตัวนะครับ เรียสูงสุดคือ ผมเดาว่าน่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก เป็น สี่สิบแปด ล้านนะครับ แบต สี่พันห้าร้อย มาตรฐาน แบตเหมือนเดิมนะครับ Samsung เดี๋ยวนี้ก็ สี่พันห้าร้อย ครับ รองรับ ห้าจี ครับ กว้างขึ้นนะครับ มีสองสีนะครับ อ่า มีสี่กล้องอย่างที่บอกนะครับ กว้าง สี่สิบแปด ล้านนะครับ กล้อง Wide Angle นะครับ สิบหก ล้าน ไมโคร ห้า ล้านนะครับ ส่วน Depth ความลึก สอง ล้านครับ อ่า โอ้ อันนี้คือเร็วขึ้นเยอะนะเนี่ย แถมระบายความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนกับ Heat Sink นะครับ ตรงนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นมาเยอะมากครับ สองร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ใหญ่ครับ ผมแนะนำว่าใหญ่มาก ที่เจ๋งกว่าคือชาร์จแค่ สี่สิบ นาที อันนี้แหละครับ ไวของจริงครับ หกสิบห้า วัตต์ ถ้าเราเปรียบเทียบคิดภาพเห็นนะครับ เราก็จะคิดถึงของ หกสิบห้า วัตต์ของ Oppo นะครับ หกสิบห้า วัตต์เหมือนกัน แต่ของ Oppo เป็น สี่พัน แอมป์ อันนั้นได้ สามสิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ สี่พันห้าร้อย ครับ ชาร์จประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค ไม่ร้อนด้วย อ่า อันนี้ถ้าตามกราฟนี่คือมันจะพุ่งเร็วมาก ชาร์จอัดปึ้งกระแสเต็มครับ แล้วหยุดฟึบ มันก็จะช้าลงครับ ทำให้แบตมันไม่เสื่อมแบบร้อนมากขึ้นไปนะครับ มากับ Android สิบเอ็ด แกะกล่องเหมือน เจ็ด ที นะครับ กล่องด้วย Android สิบ ครับ แต่แนะนำว่ามันจะเลื่อนขึ้นแต่มันจะมีบั๊กบ้างครับ นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมตัวเจอนะครับ หน้าจอสัดส่วนครับ ยี่สิบต่อเก้า เหมือนกับ เจ็ด ที ครับ มันได้รับยาวมาก หน้าจอดูยาวมากครับ จะดูยาวเป็นพิเศษนะครับ โอเค ไอ ที พี ไอ พี สาม โอ้โห อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คมชัดสีเหมือน iPhone นะครับ ชัดมาก เริ่มนะครับ แรม แปด กิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันนะครับ จะมีแรม แปด กิก กับ แรม สิบสอง นะครับ อืม ราคาต่างกันด้วยนะครับ รอมคนเหนือความจำลองนะครับ ที่สามารถเก็บข้อมูลเก็บแอปต่างๆนะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ หรือ สองร้อยยี่สิบหก กิก อาร์ ยู เอส สามจุดหนึ่ง สามจุดศูนย์ นะครับ ความเร็ว หนึ่งพันหกร้อย ทับ แปดร้อย ตัวนี้น่าจะมา อันนี้ผมไม่ได้ดูค่าความเร็วว่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่มันน่าจะเกิน น่าจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ได้เลย ตัวนี้น่าจะอัพ น่าจะโอนไฟล์ read ไฟล์ น่าจะ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ แต่ write ไฟล์ น่าจะประมาณ แปดเก้าร้อย นะครับ อันนี้ผมประมาณ ผมไม่ให้ดูนะ ผิดพลาดขอโทษด้วยครับผม ออกซิเจนนะครับ ซึ่งแต่มันเลื่อนจริงๆ ผมใช้ผมยังชอบเลย อ่า ที่ผมบอกถูกด้วย เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก นะครับผม เป็นเซ็นเซอร์ Sony นะครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะฮะ <laughs> โอเค มีกันสั่นนะที่เรารู้กันสั่นครับ โอเค wide angle นะครับ ใหญ่กว่ามาตรฐานทั่วไป สามองศาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โทษทีครับ มาโครอันนี้เหมือนที่เจ็ดที มีสี่กล้องเหมือนกันครับ แต่ depth น่าสนใจครับ โอเค กล้องหน้าของ Sony ครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง ของ Sony เหมือนกันนะครับ เป็นสตูดิโอ Adobe Atmos ครับ รองรับ Wi-Fi หก นะครับ มือถือที่รองรับ Wi-Fi หก ก็มาอีกรุ่นนะครับ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ใหม่ล่าสุด เอ เอฟ ซี คนไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็ยังมีให้นะครับ พออาจจะใช้ได้บ้างนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับ สแกนนิ้วใต้จอเหมือนเดิม มีเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย แนะนำ สี่พันห้าร้อย เร็วและดีและอึดแน่นอนครับ อึดแน่นอน อันนี้คืออึดชัวร์ นี่คือถ้าเป็นรุ่นมีสองสเปคนะครับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคาประมาณ สองพัน สอง มันเท่าครับรา สองหมื่น นะครับ สองพัน แต่ผมให้ปัดไปเลยครับ มาที่ไทยอาจจะ ผมไม่รู้แพงกับถูก แต่ผมเดาว่า สองหมื่น น่าจะ สองหมื่นสี่ มาที่ไทยมันจะแพงขึ้นสัดส่วนใหญ่นะครับ กับตัวท่านที่สองนะครับ รุ่นที่สองนะครับ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ถ้าใครเล่นเกมลุยดูหนังเยอะๆบางคนไม่มีทีวีที่บ้านนะครับ ก็แนะนำตัวที่แพงกว่า อาจจะแตะไปที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ หรือ สองหมื่นแปดพัน นะครับ น่าจะราคาประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเข้ามาส่วนใหญ่จะแพงกว่า และซื้อได้วันที่ เปิดตัววันที่ ยี่สิบ ก็น่าจะจองกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าคนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปที่เว็บไซต์ของแซน ผมจำแนบ description แนบคำอธิบายทั้งหมดที่ผมพูดมาตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ ในคำอธิบายครับ พอใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกด Subscribe นะครับ ช่อง Samuel Gadgets นะครับ จะมาตอนทุกพฤหัสครับ วันพฤหัสหน้าจะเกี่ยวกับหัวชาร์จ iPhone ที่ราคา สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ฟาสต์ชาร์จ สิบแปด วัตต์ครับ ขอบคุณครับ